เออสวัสดีครับคุณลูกค้าของมาส่งแล้วครับผม
ข้างนอกฝนตกขอบคุณมากนะ
ครับผมเอ่อคุณลูกค้าคุณลูกค้าอย่าลืมกดคะแนนให้ผมเยอะๆนะครับ
ได้ค่ะ
เออคุณลูกค้าทั้งสวยทั้งน่ารักขอบคุณมากครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษครับขอโทษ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 
เฮ้ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยมีตาหรือเปล่าเนี่ยแล้วดูชุดคุณสกปรกอย่างนี้น่ะ
ผม ผมไม่ ผมขอโทษขอโทษ
เสื้อตัวนี้มันราคาเท่าไหร่รู้ไหม
ครับผมขอโทษครับขอโทษ
ฮะ อ้าวคุณยาดาสวัสดีค่ะเนี่ยไม่รู้บ้าที่ไหนมาชนเละไปหมดเลยแกไปเลยนะ
ครับครับ
วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของแก
ครับ
ไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะคุณยาดาสัญญาฉบับนี้เซ็นกันดีกว่าค่ะ
สัญญาเนี้ยเซ็นไม่ได้นะคะ
ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
สัญญานี้ไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาคือหลักการของบริษัทเรา คุณปฏิบัติต่อคนอื่นยังไง คุณก็ได้รับผลแบบนั้น เชิญค่ะ